สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคครับ อ่า ก่อนที่สิไปเบิงสิไปรุ่นเลขเล่าเนาะ ก่อนที่สิไปรุ่นเลขเล่า บุญนำโชคมีข้อมูลดีๆครับ มาฝากมาตอนพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผม อ่า หลังจากนะครับได้ยินข่าวว่า กับบ่ได้ยินบ่เชิงได้ยินข่าวหรอกได้ยินมาแต่โดนแล้วล่ะเออก็สามารถได้ยินข่าวนั่นล่ะอ่าเอา จักแม่นยังดอก <laughs> ได้ยินข่าวว่านะครับ การออกฉลากครั้งนี้นะครับ ประจำงวดวันที่ หนึ่งกันยายนสองห้าหกห้าเนี่ย กองสลาก จะสัญจรนะครับจะสัญจรไปออกรางวัลอยู่ที่จังหวัดนครนายก นะครับผม ถูกต้องบ่ครับ <laughs> บุญนำโชคว่าถูกต้องอยู่เพิ่นสิไปออกนครนายกเป็นบ่เซียนสอง
จ้า
อ่า กองสลากนะครับ จะไปออกตัวเลขเนี่ยจะไปออกรางวัลเนี่ยงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกห้าเนี่ย ที่จังหวัดนครนายก ซึ่งบุญนำโชคมีข้อมูลที่น่าสนใจมาบอกพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับ จดหมายแห่งกรุงศรีบอกว่า นะครับ บุญนำโชคนี่ เป็นคนที่รอที่สุด
บ่เกี่ยว
บ่แม่นบอกอ๋อ
คนละเรื่องคนละเรื่อง
อืม ซึ่งหงสาวดารได้เขียนว่านะครับ
พงศาวดาร
<laughs> อันไหนก็
เขาเรียกว่าพงศาวดาร
เอาบอก <laughs> โอ้ขอโทษขอไม่ครับเอาไม่จ้ะนะ
จ้า
พงศาวดารได้เขียนว่านะครับ ลาบก้อยซ้อยแซ เป็นอาหารไทยที่อร่อยที่สุด โอ้ย จักสิได้เนื้อหาบ่ดอก จักสิได้ข้อมูลบ่ดอก เอาเอาเอาดีๆแล้วครับคุณพ่อคุณแม่เอาอีหลีแล้วบัดนี้ หลังจากได้ยินข่าวว่านะครับอ่า กองสลากนี่สิไปออกรางวัลนะครับอยู่จังหวัดนครนายกนะครับ บุญนำโชคก็มีข้อมูลดีๆมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องขาประจำและขาจรทุกท่านทุกคน นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ ถามว่าดังบ่ ดังแบบเงียบๆอ้าวงงแน่งงอหย่างคือดังแบบเงียบๆเนาะ <laughs> ตกลงดังหรือว่าดัง เอาเป็นว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจ นะครับ และ พลาดไม่ได้ อ่า ติดไม้ติดมือไว้จากหน่อยนึง ก็ดีบ่เสียหายนะครับคุณพ่อคุณแม่ ตัวเลขนี้คือตัวเลขหยังบุญนำโชคสิบอกให้ฟัง เพิ่งผ่านมาสองเดือนนะครับ เพิ่งผ่านมาสองเดือน นะครับ ทุกวันที่แปดนะครับ ทุกวันที่แปดพฤษภาคม ก็คือจะเป็นวันสถาปนา เมืองนครนายกนะครับ ทุกวันที่แปดพฤษภาของทุกปีนะครับ จะเป็นวันคล้ายวันสถาปนา เมืองนครนายกนาน แปด ซึ่งมันไปตรงกับเลขไผ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ก็รู้ดี
อืม
นะครับ
<laughs> ก็บอกคือ
รู้ดี
มันสิ
ซึ่ง คนผู้นั้นเพิ่นกะ ถึกไต่สวนเรียบร้อยแล้วอยู่มาแปดปีนั่นแหละ นี่ มันเป็นจังซี่ เอฟ ซี ครับ ทุกวันที่แปดพฤษภาคมของทุกปีก็คือวันสถาปนานะครับ วันคล้ายวันสถาปนาเมืองนครนายก และคณะปีเนี่ยปีหกห้าเนี่ยสองห้าหกห้าเนี่ย เมืองนครนายกนะครับ จะมีอายุ เจ็ดสิบหกปี ถึงเจ็ดสิบเจ็ดปีก็คือมันผ่านมาแล้วสองเดือนนี่ครับ เอฟ ซี ครับ มันผ่านมันผ่านเจ็ดสิบหกมาเนี่ย ครบเจ็ดสิบหกปีเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย อ่า ก็เป็นเจ็ดสิบหกปีกับสองเดือนเนาะ
จ้า
อ่าเจ็ดสิบหกปีกับสองเดือนก็คือเจ็ดสิบหก ย่างเจ็ดสิบเจ็ดเอาสี่แล้วกัน หรือ เอฟ ซี สิว่าเจ็ดสิบหก กับอีกสองเดือนก็ได้เจ็ดสิบหกปีกับอีกสองเดือนก็ได้ บาทนี้นะครับ ที่ว่าว่าอย่างล่ะ
<laughs> ให้สิไปลูก
ซึ่งเอานี่ละ อ่าปีเนี่ย ปีนี่ปีหกห้าเนี่ยสองห้าหกห้าเนี่ย
จ้า นับย้อนไป
เอาไปนับย้อนหลังนะครับ อ่า เอาไปนับย้อนหลังใส่ปี อ่านับย้อนหลังก็คือหักหักลบกับเจ็ดสิบหกกับเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย
แม่ จ้าก็คือเพื่อที่อยากรู้ว่าปีก่อตั้งปีปีที่สถาปนาปีแรกนี่คือปีใด
ใช่ ใช่ ปีสถาปนานะครับปีสถาปนานะครับ
จ้า
ก็คือ สองสี่ แปดเก้า
จ้า
นั่น งงทันที
อืม
เอฟ ซี งงทันที เดี๋ยวบุญนำโชคจะโชว์ตัวเลขนะครับบุญนำโชคจะโชว์ตัวเลข แล้วสิเว้าให้ฟัง ไปทีละ ตัวเลขว่ามาตาใสนะครับคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่สิงง อ่าจริงๆบุญนำโชคอะ เว้าชัดอยู่ดอกพวกนึงนะ บ่ค่อยงงปานใดดอก อ่า นี่นะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ พศสองสี่แปดเก้านี่พศสองสี่แปดเก้านี่ คือ วันสถาปนาเมืองนครนายกนะครับ สองสี่แปดเก้าเนี่ย คือวัน อ่า บ่แมนบ่แมนคือก่อตั้งเนาะ
จ้ามันเป็นปีก่อตั้ง
อ่าปีก่อตั้งปีแรกอ่า
ปีปีปีที่เริ่มสถาปนา
อ่า
จังหวัดนครนายกก็คือปีสองสี่แปดเก้านะคะ
แมนแมน
นับมาจนถึงปีสองห้าหกห้านี้อายุครบเจ็ดสิบหกย่างเจ็ดสิบเจ็ดป
อ่าก็คือเจ็ดสิบหกปีกับอีกสองเดือนนั่นแหละ
ี ใช่ค่ะก็คือย่างนั่นแหละเพราะว่ามันผ่านเจ็ดสิบหกมาและเด้ถ้าสินับแบบเต็มๆมาเนาะ
อ่า อ่า กับ ถูกต้อง
จ้า
แล้วทุกวันที่แปดนี่พฤษภาคมนี่ก็คือ
เป็นวัน
วันสถาปนาวันคล้ายวันสถาปนาเอาง่ายก็คือวันเกิดนั่นแหละคุณพ่อคุณแม่ขั้นขั้นเว้ากันง่ายๆเข้าใจง่ายก็คือวันเกิดของเมืองนครนายก
จ้า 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 จ้า
นะครับผม นี่ตัวเลขนี่ที่บุญนำโชคบอกว่า พลาดบ่ได้ นะครับคือเจ็ดหกกับเจ็ดเจ็ดนี่แปดเก้านี่ สองสี่นี่ครับแปดนี่
จ้า
นี่คู่โตนี่แหละพลาดบ่ได้น่าสนใจ
น่าสนใจอะนะก็เลย
ครับ เอามาเว้า
มานำจ้า
ให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง
จ้า
นะครับเป็นข้อมูลดีๆ
จ้าเพื่อบางท่านบางคนอาจสิแบบ อาจสิยังบ่รู้อาจสิแบบว่าบางเที่ยเพิ่นก็
ครับ
บ่ได้ติดตามของอั่นข่าวของกองสลากปานใดจั่งซี้อาจสิบ่รู้ว่างวดนี้น่ะ
แมนแมนแมน
เพิ่นสิย้ายไปออกรางวัลอยู่เป็นเป็นกองสลากสัญจรว่าซั้น
กองสลากสัญสัญจร
จ้าสิไปออก
ย้ายไปออกที่นครนายก
แม่นจ้า
นะครับ
เฮาก็เลยคิดว่าเออ อันนี้เป็นข้อมูลดีๆถ้ามันมาเกี่ยวกับตัวเลขเนาะถ้ามันเป็นอิหยังที่แบบว่าเกี่ยวกับตัวเลขในงวดนี้ก็เลยเอามานำเสนอให้
ครับ
เอฟซีฟัง
บุญบุญน้ำโชคว่าน่าสนใจครับคุณพ่อคุณแม่
จ้า
บุญนำโชคว่าน่าสนใจ อ่าอาจจะ อ่า ถ้าไม่ผิดพลาดนะอาจจะมีอะไรดีๆ อยู่ในนี้ก็ได้
จ้าแม่นจ้า
นะครับ
แต่
ถ้าไม่ผิดพลาดนะ
แต่ตัวเลขนี่ อันนี้อยู่ดิไปเข้ากับ หลายสำนักอยู่เด้
อันเขาว่าเขาอันนี้บ่รู้อ่าอันเขาว่าเขาเนี่ยสิไปเขากับสำนักใดกันอันนี้ก็บ่รู้แต่อันนี้อ่ะ
จ้า
ตัวเลขนี่ล่ะ น่าสนใจ
จ้า
บุญนำโชคว่านะ
จ้า
อืม อย่าเอาไปเปรียบเทียบใส่อ่าสำนักใดสำนักนั้นต่อเนาะเพราะว่าตัวเลขนี่เพิ่นมากก่อน
อ่าอ่าอ่าแม่นแม่นแม่นจ้าแม่น
เพราะว่าเป็นปีปีก่อตั้งปีอันนี้เพิ่นปีสถาปนานะครับ
จ้า จ้า
อ่า
เอาเป็นว่า
บาดนี้คุณพ่อคุณแม่มักบ่มักจังใดกะลองพิจารณาเบิ่งดีๆครับ
จ้า
อ่าบุญนำโชคหายเป็นข้อมูลแต่ข้อมูลนี่ถ้าผิดพลาดประการประการใดนะครับบุญนำโชคก็ขอโทษขออภัยนะครับ
จ้า
ถ้ามันผิดพลาดถ้ามันบ่ถูก
แม่น
แต่บุญนำโชคเบิ่งดีแล้วล่ะ
จ้าพยายามเบิ่งแล้วเพราะว่าได้ยินว่าอั่น
อ่า
กองสลากสีสัญจรไปนครนายกสิเนาะเฮาก็เลยหาข้อมูลอะเพื่อมันเกี่ยวโยงเชื่อมโยงกันกับตัวเลขที่สิออกวันที่หนึ่งนี้ว่าเถาะ
ครับ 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 ครับ
ก็เลยหามาให้แต่ว่าก็เบิ่ง
อืม
คิดว่าเบิ่งดีแล้วล่ะแต่ว่าก็ก็อาจบางทีมันอาจจะผิดพลาดไปแน่จั่งซี้ถ้าเกิดว่านะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ขอโทษขออภัยแน่มาณที่นี้ด้วยนะคะ
อืม เอฟ ซี ถามว่าเซียนซองไปอยู่ใส่คือบ่มาออกคันสิเว้าปานนั้น <laughs> เอ้าย้ำอีกเทื่อนึงครับ อ่ากะห้อมสิได้เวลาแล้ว เดี๋ยวบุญนำโชคจะไล่สด อ่า ลุ้นเลขลาวไปด้วยกันนะครับ
รุ่นเลขลาว
ลุ้นเลขลาวไปด้วยกัน อ่า เมื่อนี้บุญนำโชคว่ามีที่เด็ด เลขลาวมีที่เด็ด แน่นอนห้ามพลาดนะครับ อ่ะเดี๋ยวบอกให้ฟังอีกทีนึง อ่ะ ปีพศสองสี่แปดเก้านี่คือวันเริ่มสถาปนานะครับ วันเริ่มสถาปนานะครับ เป็นปีเป็นปีเพราะมันขอโทษขออภัยครับเว้าผิด ปีสถาปนา
จ้า
ปีสถาปนา คือปีสองสี่แปดเก้านะครับ คันนับมาถึงปีสองห้าหกห้าเนี่ย เมืองนครนายกจะมีอายุ เจ็ดสิบหก ปี สอง เดือน หรือ เจ็ดสิบหก ย่าง เจ็ดสิบเจ็ด นะครับผม แล้วทุกวันที่ แปด พฤษภาคมของทุกปีเนี่ย คือวันสถาปนา วันคล้ายวันสถาปนานะครับ
จ้า
ตัวเลขในนี่ นารุ่น บุญนำโชคบอกบอกได้เลย ว่านารุ่นนะครับ อ่าก็ชัดเจนนะครับ คุณพ่อคุณแม่ จดไว้แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ้งก็ได้ครับ เอาบาทนี้กาคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ้งดีๆครับ ตัวเลขเนี่ย บุญนำโชคกา เอาไม่เป็นแนวทาง เนาะบ่ได้หมายความว่าโอ้มันสิออกในนี่ละยังสิละ
จ้า จ้า
เออกา
ค่ะเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ประกอบการตัดสินใจ
อ่า ตัดสินใจเบิ้งนะครับ
ค่ะ
ว่ามันคือบ่อ่าคือกระจัดขัดกระพานนะครับ
จ้า
บุญนำโชคก็บ่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ แต่ถ้ามื้ออื่นสี่ สามโมงสี่สิบบุญนำโชคจะบอกให้ถูกหกตัวทันทีนะครับจังใดก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ ที่รับชมรับเบิ่งคลิปนี้จนจบ เดี๋ยวใดได้เจอกันคลิปหน้าครับ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ